สมัยพระพุทธเจ้าของเราเกิด เสวยพระชาติเป็นสุวรรณสาม สุวรรณสามเจริญเมตตาบารมี เป็นกรรมฐาน เมตตาปมัญญา ไปตักน้ำที่แม่น้ำมิกสัมมตาเอากระออมตั้งหัวไป พวกเสือพวกสัตว์เก้งกวางนกหนู วิ่งตามเป็นฝูงเป็นหมู่เป็นบริวาร พระเจ้ากปิลยักขราช ไปเที่ยว ป่าล่าเนื้อเป็นกีฬาของกษัตริย์สมัยก่อน กษัตริย์สมัยก่อนต้องเป็นนักรบ รบเองจึงเรียกว่ากษัตริย์กษัตริย์จริงๆแปลว่านักรบ ผู้ปกครองเขต ขัตติยะเขติยะกษัตริยะเป็นภาษาสันสกฤตกษัตริยะ แปลว่าผู้ปกครองเขต วันดีคืนดีก็ต้องซ้อมมือ ยิงธนูจะแม่นไหมถ้าเกิดข้าศึกมาเนี่ย จะไปซ้อมกับใคร ซ้อมขี่ม้ายิงธนู ให้มันคล่องก็ขี่ม้าเข้าป่านะหาไล่ยิงสัตว์ กษัตริย์จึงมีกีฬาล่าเนื้อเที่ยวซ้อมมือกีฬาขี่ม้าไป ทีนี้เห็นว่ามันอยู่ในดงลึกผูกม้าไว้ก็เดินเข้าไป ในหน้าแล้งสัตว์มันต้องกินน้ำในแม่น้ำ ก็ไปจนถึงแม่น้ำมิกสัมมตา ไปเห็นหาดทรายยาวน้ำใส ไหล เห็นรอยสัตว์เกลื่อนไปหมดเลยก็ตามรอยสัตว์ไป ก็ไปเห็นสัตว์เดินเป็นฝูงแต่มีคนหนุ่มคนหนึ่งรูปร่างสง่างามมาก ผิวเหมือนทองคำเดินเอากระออมตั้งหัว ทั้งเสือทั้ง เก้งทั้งกวางทั้งน้ำมั่งทั้งสัตว์อะไรไปตามกันเป็นฝูง ไม่กัดกัน ของที่เป็นศัตรูกัน ก็เลยแปลกว่าไอ้คนที่มันเดินก่อนมันเป็นใคร มันเป็นเทวดาเป็นคนธรรพ์เป็นผีสางนางไม้หรือเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไร อะไรก็ตามยิงมันซะก่อนยิงข้างหลัง ไม่ยิงข้างหน้าเผื่อมันมีฤทธิ์มีเดชกว่าเรา นาวธนูยิงเสียบเข้ากลางหลังนี่ทะลุ ล้มตูมลงมาลากเลือดออกมา พระเจ้ากบิลจักขราชก็แอบอยู่พุ่มไม้ ไม่เห็นแสดงฤทธิ์เดชแสดงว่าไม่มีฤทธิ์ ก็เดินออกไปหาสัตว์ก็แตกตื่นวิ่งหนี ไม่ได้โกรธเลยสักน้อยหนึ่ง ที่เดินมานั่นน่ะไม่ได้โกรธเลยที่จริง ก็บอกว่ามันเป็นกรรมในวัฏสงสาร เราไม่ได้โกรธท่านเลย ท่านเป็นผู้ใด เรานี้เป็นมนุษย์ ไม่ใช่ผีสางนางไม้ไม่ใช่นาคยักษ์คนธรรพ์ไม่ใช่เทวดา เนื้อเราก็กินไม่ได้ หนังเราก็ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ท่านยิงเราทำไม หรือว่าเนื้อเราพอจะกินได้หนังเราจะไปทำประโยชน์ได้เชิญเถิด ท่านจงเอาไปเถิด ตรงนี้สะดุดใจและใจอ่อนยวบเลย คำพูดนี้ไพเราะมาก ไม่แสดงอาการเจ็บปวดร้าวรานในใจ ไม่โกรธ บอกว่าปู่ท่านได้ทำท่าจะมายุ่งพะว่า <laughs> อมหอกอมดาบไว้ในท้องไว้เมื่อไหร่ดิ แล้วก็ถามว่าท่านเป็นใครบอกว่าข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ขณะเจ็บๆยังยกมือไหว้มหาราชพระองค์มาดีแล้ว ก็เลยเล่าให้ฟังว่าข้าพเจ้ามีแม่มีพ่อตาบอดทั้งสองอยู่โน่น นี่ความเมตตามันถึงขนาดนั้น ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเลย จึงเป็นที่รักของเราเทวดามนุษย์และฝูงสัตว์